ผู้ชมครับเหลือเพียงอีก 2 สัปดาห์นะครับก่อนจะถึงกำหนดการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับนักเรียนนักศึกษาที่อายุ 12-18 ปี ซึ่งขณะนี้ทางกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงสาธารณสุข ก็ได้ร่วมกันเตรียมความพร้อมการสื่อสารในทุกด้าน เพื่อให้การดำเนินการนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ เมื่อวันที่ 13 กันยายนทางกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงสาธารณสุข ได้ร่วมกันแถลงข่าวเตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 สถานศึกษาปลอดภัย เด็กได้รับวัคซีนทั่วหน้า โดยจะเริ่มฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับนักเรียนนักศึกษาที่มีอายุ 12-18 ปี ครอบคลุมนะครับ ปวช ปวส ทุกสังกัด เดือนตุลาคม ส่วนของการดำเนินงานกระทรวงศึกษาธิการได้จัดทำเอกสารที่เกี่ยวข้อง ทั้งเอกสารสำรวจ สรุป แสดงความประสงค์ แบบคัดกรองการฉีดวัคซีนนักเรียน ให้กับหน่วยงานและสถานศึกษาทุกสังกัด พร้อมกับได้วางแผนไทม์ไลน์การฉีดวัคซีนให้กับนักเรียนครับ
การวางแผนของกระทรวงศึกษาธิการ ก็จะประสานกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่มีสถานศึกษานะครับ ทั้งในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการและนอกกระทรวงศึกษาธิการนะครับ โรงเรียนทุกโรงเรียนนะครับ จะต้องจัดเตรียมรายชื่อของนักเรียนที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับ แล้วก็นำส่งทั้งจำนวนกับรายชื่อเนี่ยไปยังศึกษาธิการจังหวัดนะครับ ทั้ง 77 จังหวัด จากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการพิจารณาร่วมกัน ก็จะมีหลายคนครับ ศึกษาธิการจังหวัด ผู้อำนวยการเขตมัธยมนะครับ อาชีวศึกษาจังหวัดนะครับ ท่านตัวแทนเช่น ตัวแทนจากตชดถ้าบางจังหวัดมีโรงเรียนตชดอย่างเงี้ยนะครับ ตัวแทนจากสำนักงานพุทธเพราะมีโรงเรียนพระปริยัติธรรมด้วยนะครับ อะไรทั้งหมดเนี่ยเขาจะมาดูแลกันอยู่ประมาณช่วงวันที่ 25-26 กันยายนนะครับ เพื่อตรวจสอบข้อมูลครั้งสุดท้าย ก่อนที่ 26 กันยายนเนี่ยจะได้ส่งไปยังท่านสาธารณสุขจังหวัดนะครับ เพื่อการวางแผนในการรับวัคซีนและก็ฉีดวัคซีนตลอดเดือนตุลาคมครับ
โดยคาดว่าจะเริ่มฉีดวัคซีนเข็มที่ 1 ต้นเดือนตุลาคมนะครับ และเข็มที่ 2 จะเป็นช่วงปลายเดือนตุลาคม ระยะห่างของการฉีดทั้ง 2 เข็มจะอยู่ประมาณ 3-4 สัปดาห์ รวมทั้งตอนนี้ก็เร่งจัดสรรวัคซีนให้กับครู และบุคลากรทางการศึกษาที่ยังไม่ได้รับวัคซีนด้วย ซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามสื่อนะครับ ความรู้ข้อมูลเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนเด็ก จากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญของประเทศ ได้ที่ทางเว็บไซต์ของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ขึ้นอยู่ตรงนี้แล้ว www.moe.go.th ครับ